คำถามก็คือ ผลไม้อะไรเรียนเก่ง
<chuckles> ผลไม้อะไรเรียนเก่ง
ทุเรียนไม่ใช่
ทุเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝรั่ง
ไม่ใช่
อ๋อโรงเรียน
เอ้ยเอ้ยคนนี้ถูกแล้วไปไหนอะไปไหนไปไหนคนนี้แล้วกันดูดูไม่ทันผลไม้เกรดเอถูกต้อง
<laughs> อ๋อเป็นดาวเป็นเดือน
อะไรเอ่ยโคตรสวยเลยแต่เหม็น
โคตรสวยเลยแต่เหม็นทุกคนอะไรเอ่ยโคตรสวยเลยแต่เหม็น
ทุเรียนไม่ใช่
นะ นางงามตด <laughs>
แต่ในนี้เขาตอบนางสาวไทยตดเพราะฉะนั้นคำถามนี้เป็นโมฆะ
นางงามตด
จังหวัดอะไรประหยัดน้ำที่สุด
จังหวัดอะไรประหยัดน้ำที่สุด
จังหวัดอะไรอะจังหวัดอะไรอะหาก่อน
จังหวัดอะไรทุกคนจังหวัดอะไรประหยัดน้ำที่สุดประจวบคีรีขันธ์ <chuckles> หรือเปล่า
พาม
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมคะคำถามนี้หรือเอ้ยคำตอบนี้หรือเปล่าคะประจวบคี
อ่างั้นประเทศไทยมีกี่จังหวัดทุกคนรู้ไหม
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดคะ
เจ็ดสิบเจ็ดผิดตอนนี้เขาเหลือสิบหกแล้วใช่เพราะว่าไม่มีตังค์เอ้ยเหลือเจ็ดสิบห้าเหลือเจ็ดสิบห้าเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วก็ไม่มีเลยไม่มีเลย
อืมทำไม ไม่มีตังค์ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีตังค์แล้วก็ไม่มีเลยไม่มีตังค์เลยไม่มีเลยจริงๆ <chuckles> พี่หน่องคะเขาบอกว่าอ่าเหลือเจ็ดสิบสี่ค่ะเขาบอกไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกัน <laughs> การก็ไม่มี <laughs>
อันนี้ได้คำถามคำถามคำถามนะฝั่งนู้นฝั่งนู้นฟังไปด้วยนะรูอะไรทำให้เรามีความสุข
ทุกคนได้ยินไหมคะ ดูอะไรทำให้เรามีความสุข
รู้เยอะทำไมรู้กันวะ รู้เยอะเต็มเลยอ่ะ แล้วพี่จะแจกใครอ่ะเนี่ย อะไรวะ
คนนี้ตอบคนแรก
ง่ายไปเหรอ เออตอบคุณได้เอาเอาของหน้าเอาของหน้าก็ได้
คนนี้ตอบ
หนูหนูหนูจดไว้ รู้เยอะ รู้เยอะไม่ใช่คำตอบนะเป็นแต่เป็นคำบอกเล่า
นี่อ่ะ <laughs>
หนึ่งดอก